Anabolic Beats.
One, two, three. Hello everybody, how are you ครับพี่สบายดีไหม ทักทายด้วยภาษาอังกฤษอย่าเข้าใจผิดกำลังเรียนภาษาไทย เกี่ยวกับคำต่างประเทศที่เรามีเหตุต้องยืมมาใช้ คำยืมที่ไปยืมเขามามีหลากหลายภาษาที่เราต้องรู้ไว้ ค้นพบหลักฐานชัดเจนคือภาษาเขมรตั้งแต่สมัยสุโขทัย จารึกบนหลักศิลาตำรับตำราโบราณทั่วไป ภาษาสันสกฤตบาลีก็เข้ามามีในภาษาไทย มาตามวัฒนธรรมศาสนาการเมืองการค้าการทูตก็เป็นได้ ทั้งที่มีอาณาเขตติดต่อกันมีความสัมพันธ์กับประเทศไทย ความเจริญด้านวิทยาการเทคโนโลยีสื่อสารธุรกิจแฟรนไชส์มีการแลกเปลี่ยนสินค้าก็เลยแลกภาษายืมกันมายืมกันไป คำที่มาจากภาษาอังกฤษไม่ได้มีน้อยนิดอย่างที่คิดจะบอกให้ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต โน้ตบุ๊ก ทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก แอปพลิเคชันไลน์ แท็กซี่ คุกกี้ ช็อกเช็ค คลินิก สเปค ริบบิ้น เมดไมล์คำที่มาจากภาษาจีนมีชื่อของกินของใช้หลากหลาย ก๋วยจั๊บซาลาเปาก๋วยเตี๋ยวเต้าหู้เต้าเจี้ยวบะหมี่กุยช่าย ตึกโต๊ะเจ๊งบ๊วยหวยหุ้นห้างกุ้ยเก๊ะตุ๋นจับกังจับฉ่าย คำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นก็เป็นคำคุ้นๆที่เราใช้ทั่วไป ซากุระ เทมปุระ ซูโม่ คาราเต้ ปิ่นโต กิโมโน ซามูไร คำที่มาจากภาษาเขมรจะมีกฎชัดเจนให้เราจำแนกได้ มักจะขึ้นต้นด้วยคำควบกล้ำมีอักษรนำและสระอำมากมาย กระบือกระบองกระโดงขนองขนงจำแนกจำหน่าย คำที่มีจานเสือเรือหญิงและมีลอลิงเป็นตัวสะกดต่อท้าย ถวิลจรัญเจริญเผด็จเผชิญดำเนินผะไทย คำที่มีบังบันบำนำหน้าก็อยู่ในภาษาเขมรมากมาย บังคมบังควรบังเกิดบรรเทาบรรเจิดบันดาลบันได คำที่มาจากสันสกฤตบาลีพวกคำเหล่านี้มีข้อสังเกตง่ายๆ ตัวหยักหางยาวหัวแตกหน้าตาแปลกแปลกมีตัวการันมากมาย อ่านยากเขียนยากจำยากแต่ก็ใช้เยอะมากในภาษาไทย อาจารย์อาวุธอากาศกฤษณะไกรลาศอัธยาศัย กีฬากีทาคฤหาสน์วิทยาศาสตร์ศึกษาอาศัย คำยืมที่ไปยืมเขามามันก็เยอะนักหนาดอกเบี้ยไม่ต้องจ่าย แต่ต้องใช้ให้ถูกถ้อยคำและถูกต้องตามหลักภาษาไทย